สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องโอ๊ดเยาว์ชาแนลนะครับผม สวัสดีพี่น้อง
บ่เห็นหน้าบ่เห็นหน้า <laughs> เขาเจ้าสิจำหน้าบ่ได้เด้
สวัสดีครับ
<laughs>
มาเจองานหลักครับผมให้เบิ้งพี่น้อง งานเขาแล้วปีนี้หน้าน้ำครับผม เกี่ยวเขาสงกรานต์ฝนตก
จะได้โตนรถคัก เบิ่งรถพี่น้องเบิ่งรถ ตอนนี้โตนทราบ เบิ่งน้ำ เบิ่งน้ำเบิ่งน้ำเบิ่งน้ำมันบ่ติดลมมันสิอยู่ได้บ่รถ โอ้ยเป็นตาที่โตนรถคัก เบิ่งรถนี่ล่ะค่ะพี่น้องเบิ่งรถข่อยนี่ ตอนนี้กำลังหายเขาออก นี่ค่ะกำลังหายเขาออกพี่น้อง หายเขาออกเพราะบ่ให้มันหนัก บ่ให้มันหนักเพื่อมันขึ้นเนาะพี่น้องเนาะรถลากเราก็เอามาแล้วเราเอารถเกี่ยวข้าวมาลากเมื่อคืนนี้ก็บ่ขึ้นเนาะค่ะมีแต่สิจมนำกันก็เลยตอนนี้ก็เลยประสานหารถแมคโครอยู่ เดี๋ยวบ่รู้ว่าสิได้แมคโครบ่แต่ว่าเราลองหายข้าวออกก่อนเนาะค่ะหายข้าวออกเพื่อ ถ้ามันขึ้น ทีมงานทีมงาน ค่ะพี่น้อง เบิ่งน้ำ ลองอีกได้อบัดพี่น้องลองอีกลองอีกค่ะลองอีก ลองใช้แรงคนอยู่เบิ่ง เพราะว่าระหว่างรอรถเนาะพี่น้องรอรถมาลาก แล้วก็ลองซอยๆกันลองเบิ่งเผื่อมันขึ้นเพราะว่ารถเขาเจ้าก็ติดงานเขาเจ้ายัง มาให้บ่ได้ค่ะ ไปลูกเอ้ยขึ้นลูกขึ้น ไปลูกไป ไปลูกหลาไป ไปลูกหลาไปไป โอ้ย
ทั้งพี่ได้สิลงบ้านนี่ บ่ทั้งพี่ได้สิลงบ้านนี่ ฮะ
มันสิจมลงเบิดคันล่ะจักหน่อย
เออทั้งนี้ได้สิลงบ้านนี่ เลี้ยงยังก่อน เล็กเหยียบตัวไหน โอ้ยจังคนเอามันเห็นอยู่ดอกเล็กเกี่ยว แต่ว่าทั้งหุ่นได้สิลง
ถ้ารถมาลากเซาเฮ็ดเซาเฮ็ด สิจมแล้วก็เก่า บ่ไหวดอกพี่น้องบ่ขึ้นบ่ขึ้น พี่น้องเบิ่ง เอาคันนี้มาลากก็ติดนำกันแล้วบัดนี้ ติดไปแต่ทางลงสิไปฮอดรถเกี่ยวข้าวบ่น้อนี่ ไปขึ้นไปลูกไป ไปลูกไป เออ ไปไปโว้ยเลิกคัก ขึ้นบ่ได้ดอกรถเกี่ยวคันแม่นมานี่ก็ได้ เบิ่งแหน่ล่ะพี่น้องเอ้ยแฮ่งเหยียบแฮ่งลมไปหน้า คือจอดรถคัก เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งตอนลากบัดนี้สิขึ้นบ่ โอ้ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่ล่ะ เอาลงมาฮอดนี่ก็คาอีกแล้ว ใจช่วยกันเด้อพี่น้องมันขึ้น ขึ้นเด้อลูกเด้อ ขึ้นเด้อ ขึ้นเด้อลูกเด้อขึ้นเด้อ ไปลูกไป ดีๆไปเด้อลูกเด้อ ไปลูกหลานไปไป เอาเสียคันนี้มาซอยก็มาติดคือกันพี่น้องเอ้ย โอ้ แฮ่งยากแฮ่งตื่มพี่น้องเอ้ยว่าสิเอาคันนี้มาลากก็มาติดคือกันล่ะบ่ทันได้ฮอดรถเกี่ยวอยู่ มาเบิ่งมาเอาใจใส่กันเด้อพี่น้องมันสิขึ้นบ่มื้อนี้ บ่ขึ้นดอกพี่น้องเอ้ยสิได้ไปเอารถหารถมาลากอีกแล้วบัดนี้ เตรียมแล้วเตรียมแล้ว <coughs> เอามาอีกคันหนึ่งพี่น้อง นะคะ ผู้คนแห่มาให้กำลังใจกันเยอะนี่คันนี้ติดลม ลงบ่ได้มาฮอดนี่ค่ะบ่ฮอดเลย
เอาไปลองดึงเบิ่งก่อนมาซั่น
รอค่ะรอรอรอ ขึ้นเด้อลูกเด้อ ลุ้นช่วยกันเด้อพี่น้องมันสิขึ้นบ่ขอให้ขึ้นเด้อเจ้าที่เจ้าทางเอ้ยช่วยลูกเด้อ ไปลูกไป ไปลูกไป เออ ไปไปไป เออ ขึ้นแล้วพี่น้องขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วจ้า ขึ้นแล้ว ขอบคุณทีมงานทุกคนนะจ๊ะ เครื่องคุณแรง เลิกวันสั่ง
เสือกลำสร้าง
<laughs>
เสือกลำสร้างบอย
เดี๋ยวขั้นพุ่นขึ้นได้ป่ะพี่น้องขั้นพุ่นขึ้นได้ป่ะ ขึ้นแล้ว เอารถเกี่ยวขึ้นแล้วก็เอามาลาก รถไถได้ป่ะนี่พี่น้อง ไปลูกไป ไปไปไป พ่อพ่อ ขึ้นมาได้แล้วขึ้นมาได้แล้วพี่น้องเอ้ยดีใจว่ามันสิออกให้ใครก็ถือแล้วมาใครก็ถือลอตเตอรี่นะคะ
ครับผมเรียบร้อยแล้วพี่น้องเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับผม รถเท่าเรียบร้อยแล้ว แม่นอยู่บ่
ขึ้นได้แล้วพี่น้องเบิ่งแน่ตอนนี้ตัวโลกข่อยคัก
เห็นต้มเรียนน้ำมาเมื่อคืน ไรนอนน้ำแผ่นห่อนเลย
นอนน้ำอยู่หั่นแต่ถึงแต่เมื่อคืน แต่จักทุ่ม
กบเก่าอย่างนี้ด้วย
โอ้ย
ลงทำ
โอ้ยมันทำรถ
ประมาณ 6 โมงนะ
6 โมง พี่น้องเบิ่งนอนแช่น้ำอยู่หั่นตั้งแต่6 โมงจนบ่าย 3ยังเอาขึ้นได้เอาเดี๋ยวจนบ่าย 3แล้ว
ยังเห็นนี่พี่น้องยังเห็นนะยังที่ไทยเบิ้งต้นจิ้มน่ะ
รถสองคัน
สุดยอด
ล้างทำความสะอาดเดี๋ยวก็สิลุยงานต่อได้บัดนี้
ลุยต่อไปพี่น้องสู้ต่อไปนะฮะเพราะว่า ค่างวดรออยู่ <laughs> มาจอดแรงแบงไปว่าไรเด้ สู้ต่อไปครับผม โอเคพี่น้องคลิปนี้ก็เมียมาไทย เบิ้ง รถติดลม ขึ้นบ่ได้ ก็ รถไถกับมาซอยกับติดลมอีกขึ้นบ่ได้อีกรถเกี่ยวมาซอยกันอีกยังขึ้นได้พี่น้อง ครับผม ไม่ยังบัน ไม่ยังบัน
ผู้ใดนั่งอย่างเงี้ย
ทหารมาทางไหนทหารไปสู้ทหาร
อย่าหันมาขี่อยู่ โอ้ย
โอเคครับพี่น้องโอเคโอเคครับผมเป็นในคลิปมีการเนี่ยครับพี่น้อง มาไทยเบิ้ง วิถีชีวิตของชาวโลเกียวเนาะหอนย่ำไหนเกี่ยวเขากะปีนี้ก็เล่นน้ำแรงน้อยหายก็สงกรานต์ ทุกปีก็ว่าไม่น้ำหรอกพี่น้องปีนี้มันฝนมาหลายแล้ว ฝนมาแบบ จะวางเลยบอก
โอ้ยที่เพิ่นที่ตัวละคนกินคนมาจ้างเขาเพียอยู่รถเลย
มันก็บ่คือคนช่วยบอกกับอะไรไว้จะจกเลิกมันจะวาง
ขอบคุณทีมงานที่มาเอาขึ้น
นี่ครับขอบคุณที่บ้านทุกผู้ทุกคนที่มาขึ้นซอยนะครับแล้ว
2 คัน 3คัน
ขอบคุณสำหรับน้ำใจทุกท่านเลยนะครับที่ช่วยกันนะฮะ เจ้พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องโอ๊ดเยาว์ชาแนลนะฮะแล้วก็โอ๊ดเยาแฟนเพจด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากช่องนิลุยชาแนลพี่น้องแฟนเพจนิลุยชาแนลด้วยนะครับผมโอเคโอกาสหน้าเจอกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ